สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับก่อนอื่นเลยครับก็ใครที่หลงเข้ามาดูครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและก็คลิปนี้ครับกลับมาอีกแล้วนะสำหรับการเล่น full team นะครับวันนี้ครับเราจะเอาอาร์เซนอลครับไปเจอกับ full ที่บอกเลยว่า เป็นทีมที่โหดมากในลาลิก้าสเปนครับก็คือฟูลมาดริดราชันชุดขาวนั่นเองนะครับผมก็หน้าตาประมาณนี้ครับกับระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับประตูเนี่ยเป็นอีเกคาซิยาสนะครับผมแล้วก็ back four ครับประกอบไปด้วยแบ็กซ้ายนะครับโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็กขวาเป็นดานี่คาวฮาวกองหลังสองคนครับเรียกว่ารายชื่อของรามอสนะครับเป็นวารานจับคู่กับเอเดมิลิเตานะครับแล้วก็ขยับไปที่แผงกองกลางครับเป็นไดมอนด์นะครับกองรับครับเป็นคาเซมิโร่นะครับด้านซ้ายเป็นพี่เบคนะครับแล้วก็ด้านขวาเป็นกูตีส่วนตัว playmaker ครับเป็นอีสโก้นะครับแล้วก็ส่วนของหน้าเป้าสองคนครับเป็นการจับคู่กันระหว่างโรนัลโดนะครับเซียเซเว่นครับกับโมเรนเตสเรียกว่าเป็น full ที่สวยมากๆนะสำหรับแฟนๆราชันชุดขาวนะครับผม ไปครับกดเลยนะวันนี้เราจะไปเจอกับ full team มาดริดนะครับ มาฮะ โอเคนักเตะดีเลยชุดก็ชุดนี้ไปอู้นี่ฮะทีมฟูลมาดริดครับเรียกว่าขาดแค่แบ็คขวานะครับดานี่คาวาฮาวครับที่เจ้าตัวเนี่ยเจ็บไปนะในชีวิตจริง ดูฮะ iconic ทั้งหมดหกคน คือแต่ละคนเนี่ยสวยๆทั้งนั้นครับโรนัลโดนะครับมอเรนเตสกูตีเบคแฮมโรเบโตคาร์ลอสนะครับเก้าเจ็ดแล้วก็คาซิยาสครับ โอ้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะสำหรับฟูลมาดริดครับสวยจริงๆนะเรียกว่าแพ็คมาดริดก็ เป็นแพ็ค iconic ที่มาให้เปิดอาจจะไม่บ่อยนะครับแต่มีครบเนี่ยถือว่า ค่อนข้างโหดนะสำหรับการล่า มาวันนี้ปืนของผมครับไปเจอกับมาดริดนะฮะ จี จี ครับบ้าน จี จี บ้านของคุณเดจัดไปฮะ จะเป็นยังไงครับวันนี้ มาดริดครับราชันชุดขาวนะเสื้อขาวบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนอาร์เซนอลก็ชุดแดงกางเกงขาวนะครับบุกจากขวาไปซ้าย มาลากาเซตบอกขอก่อนครับแหม่ เราได้ครับคีคีแลนทินี่ฮะ ปาดมาซ้ายโรเบร์ตเปเรสครับ เข้ากลางมา โดนทำฟาวไปฮะแต่เล่นต่อเบิร์นมาลากาเซตครับพลิกอยู่ โดนวารานครับเข้ามาใส่ไว้ได้ แล้วบอลโยนของมาดริดครับ ยังติดครับตอนนี้เบียริน มาที่กิเปโตซิวาครับกลับไป เดี๋ยวอังเรอาชาวินครับวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนนิโคลัสเปเป้ฮะ แล้วก็ได้ฟาวไปครับสำหรับอาร์เซนอลฮะโดนนิสเบอร์แคมป์ครับ เรียกว่าเป็นฟูลมาดริดที่ สวยนะผมชอบมากนะเรียกว่า iconic ก็ครบด้วยเติมเต็มความรู้สึกเข้าไปใหญ่ นี่ฮะบางคนอาจจะลองทำอยู่ใช่ไหมก็ใครที่แบบทำฟูลมาดริดอยู่ก็ขอให้ครบไวๆนะครับผมมาวิระก็อุ้ยทักทายก่อนนะครูตัว ตบออกไปครับ ครูตัวได้ข่าวว่าก็เซฟนะคือเอาเรื่องจัดนะครูตัวแล้วมาอีกแล้วอาชวินมาที่ลากาเซตเข้ามาปีเรสขออีกหนึ่งทีอือหือครูตัวบอก ได้ฟาวโอเคครับได้ฟาวนะครับย้อนหลัง มาฮะ นี่ฮะเอเดมิลิเตาครับบอกอาจารย์ใจเย็นใจเย็นครั้งแรกเองนะครับโอเคไม่โดน gift voucher นะครับมาดูภาพช้าครับนี่ฮะลากาเซตได้บอลอุ้ย ในกรอบปะนะ เมื่อกี้มันในเส้นใช่ไหม เมื่อกี้มันในเส้นใช่ไหมถ้าภาพช้า เอ้ยหรือว่าจุดโทษแต่ไม่ใช่นะถ้าจุดโทษอาจารย์ชี้แล้วนี่ โอ้โหบนเส้นเลยครับโรแบร์ต ปิเรสครับบอกขอทัก ติดกำแพงฮะ แหมเกือบได้ทักทายแบบหนักๆครับโรแบร์ต ปิเรสครับยังดีครับเป็น corner kick ครับ ปิเรสฮะ แล้ว cross เข้ามาลูกนี้ ติดมือครับทีโบคูตัวครับรับสบาย เดี๋ยวมีแหลกนิดหน่อยนิดหน่อย แล้วมาแล้วครับมอเรนเตสเก็บไม่ได้เบิร์กแคมป์ครับ มาที่อาชวิน เล่นกับปีเรสงัดมาลูกนี้ลากาเซตบอก โดนปฏิเสธอีกแล้วครับจากทิโบคูตัวครับ แล้วทำเกมขึ้นมาครับคูตี เข้ากลางครับอิสโก้ มอเรนเตส ไหลมาที่โรนัลโดครับมีซ้ายขยับครับแต่ยังติดโซแคมเบล แล้วอาร์เซนอลครับสวนขึ้นมาลากาพักพิงอยู่แล้ว ยังได้ครับปาดด้วยซ้ายโรเบร์ต ปิเรสลูกนี้ขออิ้ว ยังบล็อกไว้ได้ครับ แม่พี่เคราของเราครับโรเบร์ต ปิเรสครับเดอะแบก เนี้ยพลิกได้ด้วยเท้าซ้ายแล้วหักเข้าขวา ยิงยังติดครับ โอ้โหเรียกว่ามาเป็นชุดครับตอนนี้ให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ แล้วครอสเข้ามาอีกที ยังติดกองหลังครับแล้วอิสโก้มาริดครับ เดี๋ยวมาริดควบขึ้นมาแทงมาสวยครับโรมันโอ้โหแล้วกระชากอย่างนี้ครับมอเรนเตสมอเรนเตสมีความเร็วครับแล้วพิโดวิ่งมาห่างๆแบบห่วงๆปาดมาลูกนี้ที่ตโนโรโดยิง ยังติดปีเตอร์เช็คครับแม่ รับกระชอกด้วยฮะ โอ้โหปาดมาถือว่าสวยครับแต่ปีเตอร์เช็คครับช่วยไว้ได้ แล้วเซนอนก็ จ่ายเข้ามาก็ยังติดครับ เป็นบอลบุกของมาริดต่อครับวาราน จ่ายติดลูกนี้ครับอาชวินอาชวินอู้ยังจับยาวไปครับ วารานแก้ตัวได้ฮะแล้วคาร์ลอสครับโยนขึ้นมาเสร็จโซแคมเบล แล้วเบลินครับ เข้ากลางมา เบอร์แคม แล้วไหลมาสั้นๆครับวีเอร่า ปากไปเบอร์แคมครับ อาชวิน เข้ากลางครับลากาเซตพักแล้วโยนมาลูกนี้เบลินได้อยู่ครับแล้วตบมาสั้นๆอาชวินตบมา คูตัวยังปาดไม่ได้แล้ว แล้ว แล้ว โอ้โหติดเซฟของเขากูตัวครับโอ้โห โอ้โหยังเหลือเชื่อกูตัวเมื่อกี้ล้มไปแล้วฮะแล้ว ยังเซฟไว้ได้ครับแล้วโยนมายังติดครับ โอ้โหกูตัวแบบ โอ้โหเหนียวจริงเมื่อกี้เหนียวจริง โอ้เซฟด้วยขาครับแล้วมาอีกครั้งครับปีแรสเข้ามาลากาเซตบอกขอยิง ติดทีโบกูตัวครับ โอ้โหกูตัวฮะเหนียวจริงๆครับ โอ้โหทั้งมือทั้งขาครับมายิง ปัดไว้ได้ครับ ก็ยังเป็น corner kick นี่ฮะ action ครับของกูตัวครับบอกมาเลย นี่สะใจครับทิโบกูตัวครับ แล้ว corner kick ครับปีแรสอีกรอบครับ cross เข้ามาแล้วโอ้ย อาชวิน จักรยานอากาศครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับอาเรอาชาวินฮะ โอ้โหเหลือเชื่อจักรยานอากาศครับแล้ว ไม่มีใครเข้ามาประกบด้วยฮะ โอ้โห นี่ฮะภาพช้าอีกทีฮะวิ่งเข้ามาแล้ว โอ้โหกระโดดฟาดเป็นตะกร้อเลยครับลูกนี้ ประตูขึ้นนำครับก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ นาทีที่สี่สิบสี่ครับอาชวินครับกดไปแล้วหนึ่งเม็ด โอ้โหค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับจักรยานอากาศลูกนี้แล้วมาอีกแล้วพี่โดพี่โดบอก ติดโซแคมเบลครับ แล้วเบลิน เบลินควบขึ้นมาแล้วจ่ายมาก็หมดครึ่งแรกครับเรียกว่า โอ้โหอาชาวินฮะยิงปลดล็อกครึ่งแรกครับหนึ่งประตูศูนย์ก่อนจบเวลาครับ เรียกว่าเป็นประตูที่อาจจะทำให้เกมเนี่ยแลกกันเยอะขึ้นครับสำหรับครึ่งหลังนะครับผม แล้วไปชมกันโอเคครับมาแล้วฮะสำหรับครึ่งหลังครับอาร์เซนอลครับเสื้อแดงฮะบุกจากซ้ายไปขวานะครับครึ่งนี้ แล้วปีแรสครับ วนมาที่คิเรนทินี่จ่ายอีกทีครับปีแรส แล้วยังติดไอไดมิเตาครับโอ้โหแต่ยังได้ลากาเซตบอกนิดนิดนึง ยังติดโรเบโตคาร์ลอสครับ แล้วโอ้โหลากาเซตครับได้ความขยันครับ เข้ามาแย่งบอลต่อเนื่อง แล้วจ่ายไปนู่นเลยฮะวิเอร่าครับ มีเติมไหมฮะวีโอ้โหทีนี่ฮะขอโทษด้วยเดี๋ยวมาเลยครับโรแบร์ตปีแรสลูกนี้หลุดมาแล้วครอสมาลูกนี้อีก หลุดเสาแรกออกไปครับสำหรับ ลากาเซตฮะเนี่ยโอ้จ่ายมาค่อนข้างดีนะแล้ว ตบมาลูกนี้ครับ แม่เกือบได้ลุ้นอีกแล้วฮะ สำหรับลากาเซตครับเบอร์เก้าของเราวันนี้ครับ แม่ นิดเดียวฮะ แล้วทิโบกุตัวครับ โอ้เล่นสั้นครับต่อบอลขึ้นมา แกะเพลสครับ ขวาครับดานนี่คาวาฮาว เข้ากลางครับกูตี ไหลมาสั้นๆครับอิสโก อิสโก double touch ไปนิดนึงฮะแล้วมาที่มอเรนเตสพี่โดวิ่งยังติดโซแคมเบลครับ แล้วแคมเบลปล่อยไหลมา แล้วยังไงครับเบอร์แคม เล่นกับ ปีแรสแล้วโอ้โหนิดเดียวฮะ วิ่งไปแล้วครับสำหรับลากาเซตครับแล้วมาดริดมาอีกแล้วฮะพี่โดเสียเซเว่นตบกลับมา เบคแฮมใส่ก้อยมาลูกนี้ฮะสวยๆเลยครับแล้วพี่โดล็อกสวยมาก แล้วยังไงโรนโดเข้ากลางมาที่กูตีกูตีได้ยิงด้วยซ้าย ทักทายบ้างครับสำหรับมาดริดฮะดูล็อกเข้ามาแล้วกองกลางโล่งครับ กูตีจับแล้ว บอลเล่เลยฮะ แหมได้เสียวครับสำหรับกูตี คาดผมด้วยนะร่างนี้นะครับสำหรับ iconic ของมาดริดครับกูตีฮะ เดี๋ยวมาพีเตอร์เช็คครับอยู่ที่ตั้งเตะครับ ครอสขึ้นมา เดี๋ยว ได้หรือเปล่าครับเดนิสเบิร์กแคมป์ได้ด้วยครับอาชวิน เล่นกับลากาเซตครับ แต่โดนแซนด์วิชนะฮะโดยวารานครับ มาดริดครับทำเกมขึ้นมาใหม่ครับที่อิสโก อิสโกโอ้โหโดนฉกไปโดนเดนิสเบิร์กแคมป์ครับแต่ฉกกลับมามอเรนเตสจ่ายมาลูกนี้แล้ว ยังได้โซแคมเบลครับ เรียกว่าวันนี้เจอกับโรนัลโดแบบจัดจ๋าเลยนะยืนฝั่งเดียวกันด้วยครับ แล้วเกมลุกครับทำมาใหม่ ลากาเซตครับเห็นวิ่งเล็กน้อยแล้วจ่ายมาอาชวินครับรอวีเอร่าลูกโอ้โหลึกมากฮะ วิเอร่านะครับผมไม่ใช่ตัวที่มีความเร็วขนาดนั้นนะแล้วคู่ตัว อาจขึ้นมาที่โรเบโตคาร์ลอสครับ เจ้าของลูกยิง banana kick ฮะใส่ก้อยในตำนานครับ เดี๋ยว โดจ่ายมาลุย ติดกาเบียนก่อนฮะ โอ้ top speed ใกล้เคียงนะสำหรับกาเบียนกับมอเรนเตสครับ แล้วมาที่โรเบร์ตปิเรสครับ ทำเกมขึ้นมา ลากาวิ่งอย่างนี้ครับลากาเซตครับบอกเลยว่าหักลบหนึ่งที่ ยังติดครับโอ้โหเรียกว่าไม่ลงนะจังหวะนี้ แต่ยังเป็น corner kick ครับของเจ้าปืนใหญ่นะครับอาร์เซนอลครับปีเรส มุมเดิมครับแล้วหยอดเข้ามาลูกนี้เฮ้ย โอ้โห จักรยานอากาศสามสองครับ โอ้เป็นไอซ์เบิร์กครับเดนิสเบิร์กแคมครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับว่าจะโอ้โหวอลเล่ด้วยเหมือนเหมือนกันเลยฮะ แต่คนละมุมฮะ โอ้แล้วพี่เบคครับอ๋อหรือว่าคาเซียเนี่ยเบียดขึ้นมาแล้ว อืมเท้าซ้ายครับจักรยานอากาศเข้าไปครับ โอ้วันนี้ จักรยานอากาศสองคนครับนาทีที่แปดสิบครับ โอ้เดนิสเบิร์กแคมป์กับอังเรอาชาวินครับแล้วมาอีกรอบครับอาชาวิน จ่ายมาลูกนี้ครับลากาเซตไม่ถึงเอ้า โอ้โหเหลือเชื่อครับลูกนี้ครับ เอ ไอ ของใครครับเดี๋ยวไปโอ้โหวารานครับ สามประตูต่อศูนย์ครับจ่ายมาไม่มีอะไรครับแต่ออกมาโอ้โห ราฟาเอลวารานครับลูกนี้ครับตัดสินใจ น่าจะกดส่งหรือเปล่าฮะแล้วคูตัวออกมาครับนี่ฮะ โอ้โหไม่น่าจะกดส่งครับแต่จังหวะวิ่งแน่นอน โอ้เท้าไปปะทะบอลแล้วยกข้ามคูตัวพอดีครับเป็นโอนโกฮะ โอ้โห ไหลเลยฮะจังหวะนี้ หัวรานครับฝันร้ายครับลูกนี้ แล้วคาร์ลอสครับบุกขึ้นมาอีกที หวังประตูตีไข่แตกครับสำหรับ ราชันยังติดเบียรินครับ เอาละครับเดี๋ยว มาที่กิโบโตซิวาครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ครับหัวแดงไปแล้ว เดี๋ยวเข้ากลางอีกทีครับ แล้ววิ่งมาปฏิเวราลูกนี้ครับไม่มีใครด้วยแล้วบอกขอเต็มข้อติดทิโบกุตวดแต่ซ้ำด้วยอังเรอาชาวินครับ โอ้เรียกว่าปิดหรือเปล่าครับน่าจะ ปิดเลยนะครับ เต็มข้อครับยังเซฟและอาชวินครับ เข้ามาซ้ำไปได้ครับเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวนะ เกมนี้ครับนาทีที่เก้าสิบครับ โอ้เรียกว่ามาโดนสิบนาทีหลัง รัวๆครับเรียกว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ เดี๋ยวทดเวลาสามนาทีครับบอเรนเตสเดี๋ยวโยนมาลูกนี้ครับโรนลโดจะได้ทักทายกลับอีกสักลูกหรือเปล่าครับโรนลโดล็อกมาสวยมากแล้วเขาแล้วเขากลางมาพี่เบคยิงลูกนี้ ยังติดมือปีเตอร์เช็คครับ แล้วหวดขึ้นมาครับโอ้โหก็จบครับเรียกว่าเกมนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟูลมาดริดเจอกับอาร์เซนอล นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้ นะครับวันนี้ เป็นอังเรอาชาวินครับ เจ็ดจุดห้า แล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่อยากเล่นก็ลองทำทีมชาตินะแบบรอยูอ่ารอยูโรมาเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ